สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่คงอีกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ช้างเลยนะครับ มา ผมก็เล่นหัวแรกนะครับ ดู
โหมดอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย มีของเปลี่ยนใหม่ด้วย
ดู ลงก่อนดี
เอาอันใหม่
นะครับ
ถ่ายอย่าง โหมดอะไรอ่ะ
เอาอะไร เอาหมวดอันใหม่ดิ
โอเค
หมวดนั่น
เอาโหมดสร้างบ้านแบบใหญ่ยักษ์นะเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่ดูดูดู โบสร้างบ้านใหญ่อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง ดูครับท่านผู้ชม ดู
จะพาไปตรวจบ้านดูสิ
นี่ คนเยอะมาก
มาประชุมมั้ง
ๆนี่คือสร้างเองฝีมือเห็นไหม อย่างเหนื่อยเลย
ใช่
สร้างทั้งคืนน่ะเนาะ ยิ้มที่ชมวิวนะ ชมวิว
เขามาประชุมที่อยู่ในบ้านเนี่ย
นี่เล่นในโทรศัพท์นะครับ แต่ว่า ถ้ามีเงินเยอะ ก็จะซื้อคอมพิวเตอร์ เพราะว่าแบบนี้มันไม่ค่อยมองเห็นนะมันมัวนิดหนึ่ง
เออมีเสือด้วยเอ้ยแมวแมวหรือเสือ
ไม่รู้อ่ะ แมวแล้วกันนะ เสือดาวไหม
ว้าย
อีกแล้วมีสามตัวเลย
เฮีย มันเข้ามาบ้านกูได้ไงอ่ะ